ตรีจำลองอยู่ด้วยนะครับเราจะไปติดตามเส้นทางทางการเมืองของพลตรีจำลองศรีเมืองกันครับ
พลตรีจำลองศรีเมืองเมื่อ 16 ปีที่แล้วในเหตุการณ์พฤษภาทมิฬต้องหนีหากระสุนของกลุ่มทหารเป็นคนแรกท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมชุมนุมรายล้อมปกป้องให้พลตรีจำลองรอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ซึ่งหลังจากเหตุการณ์จบลงพลตรีจำลองกลายเป็นฮีโร่สำหรับประชาชนบางกลุ่มที่อาจไม่ได้เห็นเบื้องหลังภาพเหตุการณ์นี้ หนังสือชำแหละพลตรีจำลองซึ่งเขียนโดยนายสะอาดจันดีมีการพูดถึงแผนการของพลตรีจำลองในการรวบรวมผู้ชุมนุมไว้อย่างละเอียดโดยระบุว่าพลตรีจำลองมีจิตใจฝักใฝ่การเมืองและนับถือโพธิรักษ์เป็นศาสดาเพราะต้องการแนวการเมืองใหม่พร้อมผู้สนับสนุนโดยมีทฤษฎีว่าการเมืองใหม่ในแนวทางสันติอโศกคนของสันติอโศกต้องเป็นผู้ปกครองประเทศจึงได้จัดตั้งพรรคพลังธรรมขึ้นและให้พลตรีจำลองเป็นหัวหน้าพรรคและสร้างกระแสจำลอง fever เพื่อให้พลตรีจำลองเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น หนังสือเล่มนี้ยังระบุด้วยว่าเมื่อแผนที่วางไว้พลาดพลตรีจำลองจึงหันไปสร้างโรงเรียนผู้นำที่จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับสร้างกองทัพธรรมในเวลาเดียวกันและทดลองลัทธิโดยการตั้งหมู่บ้านสันติอโศกซึ่งเป็นที่มาของกองทัพธรรมที่เหนียวแน่นและยังกลายเป็นกองทัพเสบียงของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยด้วย พลตรีจำลองศรีเมืองจบจากโรงเรียนนายร้อยจปรรุ่น 7 โดยสมัยเป็นนักเรียนนายร้อยพลตรีจำลองกับพวกไปจัดฉายภาพยนตร์เพื่อหารายได้ซื้ออุปกรณ์กีฬาและดนตรีเข้าสโมสรนักเรียนนายร้อยแต่การกระทำดังกล่าวก็ผิดข้อหาคำสั่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งขณะนั้นคือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในระหว่างประกาศกฎอัยการศึกพอดีพลตรีจำลองจึงถูกปลดจากหัวหน้านักเรียนนายร้อยเป็นนักเรียนลูกแถวและถูกลงโทษให้รับกระบี่ช้าออกไปกว่าเพื่อนร่วมรุ่นคนอื่นๆต่อมาพลตรีจำลองมีชื่อเสียงโดดเด่นขึ้นมาหลังจากลงสมัครเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในปี 2528 และอีก 3 ปีจึงก่อตั้งพรรคพลังธรรมและกลายเป็นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในปี 2548 จนกระทั่งถึงวันนี้
ก็ถือว่าเป็นเส้นทางทางการเมืองที่ยาวนานนะครับแต่ว่าเป็นบุคคลอีกท่านหนึ่งครับที่มีความสัมพันธ์อันดีนะครับแล้วก็เป็นนักเรียนจปรร่วมรุ่นกันด้วยนะครับในจปรรุ่นที่7นั่นคือพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีที่ออกมาประกาศตัวนะครับว่าถ้าพลตรีจำลองศรี